กออี ขอไข่สระอีขอ คอควายสระอีคออี งองูสระอี เปิดหน้าต่อไปค่ะเก่งมากอ่ะ
ยา ปา ลา สา งา นา ผา
ขา ชี้เลย ค่ะ
ตา ชา ซา ปา พา นา ปา อาฝากา มาหา ปากา ยาชา คาถา บ้านจะมีอาชีพทำการประมงออกเรือไปหากุ้งหอยปูและปลานำไป
จะมีเนื้อเรื่องมีผู้แต่งนะคะ แล้วก็ข้อคิดนักเรียนเขียนเองนะคะ ข้อคิดได้จาก